สวัสดีครับสวัสดีครับนี่นี่นี่สิงโตสิงโตเพื่อนรักนี่ เห็นไหมครับเห็นไหมครับมามา นี่ดูเขี้ยวนะครับดูเขี้ยวมัน มันเชื่อไว้นะครับเชื่อไว้เชื่อไว้ นี่ครับเขี้ยวสิงโตชัดๆนี่ นี่ นี่นะครับ มันเป็นกรงสองชั้นนะครับไม่ต้องกลัวชั้นแรกแล้วก็ชั้นนี้ไม่ต้องกลัวนะครับ สวยไหม
อืม รวย
อ่านั่นแหละครับเขี้ยวราคาแพงเห็นไหมครับฟันก็สวยมากเลย นะครับฟันก็สวยมากเลย
มีน้ำไหล
ภาพนี้เลยภาพนี้เลย
อืม
มีคนถามว่าสิงโตกับผมใครตัวใหญ่กว่านะครับนี่วัดกันเลยวัดกันดูนะครับ วัดกันดู นี่วัดกันดูนะครับวัดกันดู เขาจำได้เขาจำได้เขาจำเขาจำกินได้แล้วนะครับ เขาจำกินได้แล้วนะ
อืม
ไม่เห่านะครับไม่เห่าสิงโตจะไม่เห่าเหมือนหมานะ
โอ้
โอเคได้แล้ว